จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ สายภาษาฝรั่งเศสค่ะ คณะนิติศาสตร์จุฬาค่ะ
เข้าคณะนิติศาสตร์จุฬา
เข้าได้เป็นอันดับที่หนึ่งของคณะใน Admission ปี ห้าสาม ค่ะ เคยเคยมีประสบการณ์เป็นตัวแทนประเทศไทยไปเข้าแข่งขันกิจกรรมศาลจำลอง
อืม
ที่จัดโดย International Law Student Association ค่ะ
อืม
ตอนแรกเป็นตัวแทนจุฬาก่อน แล้วก็แข่งไปแข่งขันกับธรรมศาสตร์ เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่วอชิงตันดีซีค่ะ คือเป็นการจำลองกระบวนการยุติธรรมในศาลโลกทุกอย่างก็คือตั้งแต่การ
อืม
ได้ทำโจทย์ก็คือได้โจทย์ที่เป็นตุ๊กตามา แล้วก็มีการ มีการหาประเด็นกฎหมายเพื่อหาข้อต่อสู้ต่างๆ แล้วก็รวมถึงการที่เข้าไปว่าความจริงๆ ในฐานะที่เป็นทนายด้วย เป็นกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ ค่ะประมาณร้อยกว่าประเทศค่ะ เป็น moot court เป็นกิจกรรมศาลจำลองที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เป็นประสบการณ์ทั้งทั้งทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศเอง ทางด้านการค้นคว้า แล้วก็ทางด้านภาษาอังกฤษค่ะ ก็จะเป็นคอลัมน์เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวต่างๆของกฎหมายในระหว่างประเทศอะค่ะ